เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เรากลับมาอยู่ใน Minecraft Survival 2024 ซีซั่นที่ 3 part ที่ 40 นะผม โอเค ตอนนี้เราเดินทางมาถึง episode ที่ 40 กันอย่างเป็นทางการนะผมก็ 4 ใน 10 แล้วนะผม เนี่ยตอนนี้ผมพามาดูเหล็กนะผมนี่ได้เหล็กประมาณนี้ไม่ได้เสกนะสาบานเลยผมไม่ได้เสก แต่ไอเนี่ยเสก <laughs> ซึ่ง part นี้นะผมก็น่าจะเหมือนเดิมครับ เราจะทำฟาร์มที่2กันต่อนะผม แล้วผมก็ลืมเสกบล็อกอาชีพมานะ ผมเตรียมของมาพร้อมเลยยกเว้นเตียงกับบล็อกอาชีพเนี่ย มันชื่ออะไรนะ F อ๋อนี่ไง FLET Fishing อ่ะอะไรนะ Fletching Table ไม่รู้ว่าผมอ่านไม่ถูกนะผมต้องใช้ทั้งหมด 12 นะผม โอเค ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมสอนทำอีกทีหนึ่ง รอบนี้เราจะไม่ดู YouTube นะเพราะเนื่องจากว่าผมทำไปแล้วนะ ให้เราต่อขึ้นมาทั้งหมด 8 อะไร 6 อะไรจุดๆอีกอ่ะออกเป็นจุดดาวกระจาย ต่อขึ้นมา 8 บล็อกครับ 2 3 4 5 6 7 8 part หน้าทำ2ฟาร์มนะผม part นี้ทำฟาร์มเดียวนะ จากนั้นได้ทำการต่อ อันนี้มาทั้งหมด4นะผม 1 2 3 4 ให้เราต่อออกข้างมาทั้งหมด4บล็อกลาก ไม่ตกไม่ตก 1 2 3 4 ไอ้เรื่อง golem จะเกิด 30 วิต่อ 1 นาที เอ้ย 30 วิต่อ นะผม 1 2 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเค จากนั้นก็ด้านนี้อีกก็ 1 2 3 4 จากนั้นให้เราทำการ ต่อบล็อกเลยนะครับผม มันเล็กไปไหมเนี่ย หรือว่าพอดีละ โอเค พอดีละนะผม ผมใช้ smooth stone สร้างเลยนะ ฟาร์มที่2นะ จริงๆไอ้บล็อกด้านล่างนี้เราจะทุบไปเลยก็ได้นะ ไอ้บล็อกตรงเนี้ย จริงๆทุบไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าไม่ทุบ ผมไม่อยากทุบเพราะว่ามันจะดูเหมือน ฟาร์ม golem ลอยฟ้า ฟาร์มเหล็กลอยฟ้า ไม่รู้ว่าเขาบอกว่า เราต้องอย่าให้มันอยู่ใกล้กัน แต่ผมทำอยู่ใกล้กัน ไม่เป็นไร ขั้นตอนต่อไปนะผมให้เราทำการ เอาที่ขุดขึ้นไปก่อน เอาดาบขึ้นไปก่อน เอาทุกอย่างขึ้นไปก่อน เราใช้เบส7อันดับแรกเอา7ก่อน เบส7ผมจะรีบทำหน่อยนะครับผม อันนี้ที่เห็นวันมัน ขึ้นเพราะว่าผมยืน AFK ยืน AFK รอเหล็ก เสียงอะไร เอามาอีก7 13เลยได้ไหม7บวก6 13เอาพอด้วย ก็วางไปเลยแล้วกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ3 4โอ้โหเพราะว่าทำไมแปลกๆมันมาวางยังไม่เข้ามาข้างในเลย นี่มันต้องตรงนี้1 2แล้วก็3ส่วนอันนี้ก็ โอเคได้เหมือนเดิมทีนี้เราก็แค่ เอาบล็อกมาก่อนนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะผมเราไม่ต้องมานั่งต่อทีละบล็อกนะ แล้วก็ต่ออันนี้แล้วก็ ต่อขึ้นไปทั้งหมด2ชั้น2ชั้นเลยแล้วก็ต่อกระจก ลืมบอก เราต้องเว้นอันนี้ไว้ด้วย เว้นของให้มันทำงานบล็อกอาชีพไปด้วย1 2 3นะผม นี่ก็1 2 3
ถ้าเคนยังไม่ตาย ฉันต้องไปหาเขา
หลังจากที่เราวางครบแล้วทีนี้ก็ เชิญครับผม อุ้ย มันจะผิด ไม่เป็นไร
เราเคยลองมาแล้วแต่ว่ามันล้มเหลวเพื่อนๆพยายามไปที่ประตูนะแต่ยังไม่ทันเข้าใกล้ ก็โดนสั่งเสียเละ จนชิ้นไม่ได้
แล้วโมเลมก็จะเป็นสภาพแบบนี้มีน้องแมวด้วย
ไปถึงอย่างปลอดภัย ไม่งั้นฉันจะเพื่อนเธอ ทำให้ทำคุณ
โอเค ต่อบล็อกนี้เสร็จปุ๊บให้ต่อขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะผม ใช่ไหมวะ
เป็นอดีตแล้ว แต่เธอ คือใบเบิกทาง สู่แดน
1 2 3อ๋อ อันนี้ต่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง กระจกเนี่ย
โอ้อกหักผิดรักไม่เป็น
กดผิด
เสียงหมาป่ากำลังหิวโซ ได้เวลาให้อาหารที่สวนสัตว์แล้ว ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาอะไรเหรอแม่ <laughs>
อย่าให้มันตายนะรู้ไหม
โอเค ต่อไปเราจะต้องเสก villager มาก่อนนะผม ให้ slab ผมลืม slab นี่เราต้อง craft ใหม่ ไม้เยอะ slab โอเค ทีนี้เราก็แค่วางบล็อกไปเลยครับ
สารพัดเฮอริเคน ปลุกนรกมาคุยกันหน่อยเด้อ
โอ้โห part หน้าอาจจะไม่ได้ทำด้วย ผมอาจจะเสร็จไปแล้วด้วยก็ได้ ตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่ แบตเหลือ6ต้องทำทัน ถ้าไม่ทันผมเคลียร์ทีฟนะ เพราะว่าแบตเราไม่อำนวยแล้ว ผมรีบถ่ายนะครับ ที่ผมไม่ได้ถ่าย ตอนแบตเหลือเยอะเพราะว่า คุยเล่นกับพี่อยู่นะครับ ผมก็ลืมมาเนี่ย ผมจามนะเมื่อกี้โทษที ถ้าได้ยินเสียงจาม หนาว เท่าไหร่นะ8ใช่ไหม8น่าจะ8 9 10 11 12เดี๋ยวลงเตียงนอนซิว่าขาดเหลือใครไหม ต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะผมให้เราทำการวาง ให้มันแมนกูนี่ เราก็เข้าใจว่าคิมสันสีโคตรเหมือนเลย ฟาร์มนี้น่าจะต้องใช้กรงสปาวดูทรงละ โอเค ต่อมาคือ hopper อ่ะ เกิดแล้ว แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
เดี๋ยว ขอน้ำกลั้วคอด้วย แล้วเขาล่ะ แค่นี้เจ็บจี๊ดๆว่าไหม เดี๋ยวปล่อยฉันด้วยฉันช่วยเธอได้นะ ช่วยฉันได้เหรอ ไหนลองว่ามาสิ ฉันได้ยินที่เธอพูดกับใคร เธอข้ามกำแพงมา เดี๋ยว ฉันรู้คุณแน่ ข้อเสนอที่น่าสนใจ ฉันรู้แค่ในหนัง เธอรู้ไหม ใช่เขาเป็นพ่อฉัน ถ้าจับได้ว่าโกหก เธอจะเสียใจที่ออกมา ตามฉันมาและอย่าส่งเสียงดัง
เดี๋ยวขอบินดูหน่อยสิ เสร็จเรียบร้อยฟาร์มของเรา อู้ 4 ทุ่ม แบตเหลือ3แล้วด้วย เดี๋ยวกล่องด้านหลังผมค่อยทำแล้วกันนะ ขออนุญาตใช้กรงสปาวนะ เนื่องจากว่า มันจะช้า เอ๊ะ ไอ้กรงนกที่มันมีสีเลือด ถ้างั้นเดี๋ยววีจะเสกไว้ บนหัว ตรงนี้เลย อะไรเนี่ย ฟาร์มกรงละ1ฟาร์มส่วนถ้ามันเกิดด้านบนเนี่ยมันก็ลงมาเองนะครับ มันคงไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอก มันมีจุดๆนี้อีกแล้ว
ได้ทอง
ลงขึ้นมาถ่ายปกแล้วกัน
ด้วยเอ็นปากโรสูตรที่แพงสูตรเฉพาะที่ NOTHP และมีแทนที่ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร NO จึงให้คุณมีส่วนในโฆษณาของเงาสวยทำได้ก็เพื่อได้
แบตจ๋าใจเย็นนะลูก โอเคสำหรับใน part นี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม part หน้าเราจะมาทำฟาร์มที่ 3 4 กันต่อนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาบล็อกมา ติดไอ้ข้างนอกนี้นะผม บล็อกอะไรดีอะ
แล้วยังไงเขาก็รู้ว่าฉัน
ไม่รู้นะเดี๋ยวผมค่อยคิดอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเคใน part นี้เราต้องจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใน part หน้าเราจะมาทำฟาร์ม3ที่ฟาร์มที่3และฟาร์มที่4กันเจอกันครับ
ที่รัก